เมื่อพม่าทำหมาหลุด
ผมปิดประตู
ไหนก็ถ่ายรูปหน่อย อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่ารันเก
ฮะ
รันเก
วันเกต
อืมผมไม่รู้ว่าเข้าใจอ่ะเนี่ยรันเก
หมา หมาบ้าชื่อวันเกต ยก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  โอเคสุดยอดเลย แล้วมันหลุดมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
มันมันหลุด
ผมปิดประตูนิดหน่อยแล้วเนี่ยออกไปข้างนอก
อ๋อขอบคุณครับ ระวังหลุดไปหมาไอ้รถรถชนนะ
อ่า
เออ
เนี่ยปิดประตูกูปิดนิดหน่อยแล้วนี่ออกไปประตู
อ๋อสวยนะสวยนะ
เนี่ย
สวยดิ แพง
แผล
แพง
อ๋อแผล ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่เอาเชือกมาเชือกไม้นี่ไว้มันจะไปไง มันหลุดเหรอ
อ่ะ
เปิดประตูไว้มันหลุด
อืมปิดประตู
อ๋อ
ออกไปข้างนอกเนี่ยปิดไม่ได้
เออสวยดีว่ะ
เฮ้ยโอเค
ไปเอาไปเข้า
เฮ้ย
แบกไปเลยนี่เออเออไหนหันมามองกล้องหน่อยฮู้ มองก่อนหันมา ไปลุย ลุย เอาไปขังไม่ใช่เอาไปกินนะ